สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Online นะครับ และในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอาวุธ Crimson กันนะครับ ก่อนที่มันจะเข้ากันในเร็วๆนี้ รู้สึกว่ามันจะเข้าใน patch สิบห้าจุดสอง นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ไม่น่าจะนานมากนะครับ เพราะตอนนี้ก็ สิบห้าจุดหนึ่ง แล้วอะ เอาละครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักอาวุธ Crimson นะครับ เราจะขอแนะนำอาวุธสุดแจ่มของเรานะครับ อาวุธ Crimson เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆอาวุธทองนะครับ แต่ว่าดีกว่านะครับ แล้วก็มันจะมีทุกชนิดของอาวุธเลยทีเดียวเชียวเนี่ย เรียกได้ว่าสามารถหาใส่กันได้ทุกอาชีพทุกสายกันเลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของอาวุธ Crimson เนี่ย พอ drop มานะครับ มันจะสุ่มเป็นธาตุด้วยครับ เป็นธาตุต่างๆ มีทุกธาตุเลยนะครับ ยกเว้นธาตุวิญญาณ มีตั้งแต่ดินน้ำลมไฟมืดแสง แล้วก็ทุกอาวุธเนี่ยของ Crimson นะครับ จะสามารถใส่ได้เลเวล เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็มีสองรูทุกอาวุธเลยทุกแบบเลยนะครับ แล้วก็เป็นอาวุธเลเวล สาม นะครับ สามารถตีบวกได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงเหมือนอาวุธเลเวล สี่ นะครับ แล้วก็ความพิเศษของอาวุธ Crimson เนี่ย ที่บอกว่าคล้ายๆอาวุธทองนะครับ มันก็คือ มันจะ Attack บวกตามการตีบวกนะครับ ก็คือ Attack มันจะคูณกันนะครับ อย่างเช่นเราบวก สิบ นะครับ มันก็จะเอาการตีบวกคูณการตีบวก นั่นก็คือ สิบคูณสิบ นั่นเองครับ ถ้าเราตีบวก สิบ Attack เราก็จะได้มา ร้อยหนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้าเราตีบวก สิบ อันนี้เป็นโบนัสสำหรับความสามารถของมันเฉยๆนะครับ แล้วก็ตีบวกเนี่ย อาวุธเลเวล สาม เราก็จะได้ Attack เพิ่มมาเลเวลละ ห้า นะครับ บวก สิบ เราก็ได้ไปอีก ห้าสิบ คือตีบวก สิบ แล้วเนี่ย อย่างน้อยเราได้มาแล้วนะครับ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าสุดยอด และอาวุธเลเวล สาม ตีไม่ยากนะครับ แล้วมันก็จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตั้งแต่เลเวล เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย ทุกๆ สิบ เลเวลนะครับ มันก็จะเพิ่ม Attack ให้อีก ห้า นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ Attack แรงสุดๆนะครับ สำหรับ Crimson นี้ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างคาถาเป็นมีดอะไรพวกนี้นะครับ ดาวกระจายเนี่ย มันก็จะมีพวก M Attack อะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะครับ ที่จะมี M Attack ด้วยนี่ก็จะมีหนังสือนะครับ มีมีด มีดาวกระจาย แล้วก็คาถานะครับ จะเป็น M Attack ล้วนๆ แล้วก็จะมีดาบนะครับ ที่เพิ่ม M Attack ให้ด้วย ไม่รู้ทำไม <laughs> ไม่รู้ทำไมถึงเพิ่มให้ดาบด้วย มาเรามาเริ่มที่สถานที่ drop ของแต่ละอาวุธกันเลยดีกว่านะครับ แต่ละอาวุธเนี่ยจะ drop ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่ แล้วก็จะ drop จากมอนที่ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ไม่ยากมาก นั่นก็คือเราสามารถหาไปขายนะครับ หาตังค์ได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งฟาร์มเงินชั้นยอดอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว เรามาเริ่มกันด้วยหนังสือเลยนะครับ ค่อยๆไล่เรียงกันมานะครับ เริ่มจากหนังสือเนี่ยก็จะ drop จาก Evil Druid นะครับ ก็จะอยู่ใน map ที่เราเคยไปกันนั่นก็คือ Glass Hem นั่นเอง หลักๆก็จะอยู่ข้างล่างนะครับของ Glass Hem ต่อมาเป็นมีดนะครับ มีดนี่ก็จะมี drop หลายตัวหน่อยนะครับ เยอะแยะกันเลยทีเดียว อย่างพาสน่านี่ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันลึกไปหน่อยอ่ะเขาเรียกว่ามันอยู่ในดันไอ้นั่นอ่ะ สฟิงค์นะครับ แต่ว่ามีมีนี่เลย Slipper ของเรานะครับ ที่เป็นที่นิยมไปหาดินใหญ่สมัยก่อนนะครับ ตอนนี้อาจจะกลับมานิยมอีกครั้งในการหามีด Crimson ก็เป็นได้นะครับ Slipper ก็จะอยู่แถวๆ map จูโน่นะครับ Slipper นี่ แล้วก็จะมีพอเซริโอด้วยนะครับ ที่ไปหาการ์ดกันนะครับ อันนี้ก็จะ drop มีด Crimson เหมือนกัน อ่า พอเซริโอ drop มีด Crimson นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยยอดฮิตเลยนั่นก็คือหมาน้ำตาลครับ มันมีอยู่ใน quest อีเดนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะ drop กันกระจายนะครับ มีด Crimson นี้นะ หมาน้ำตาลนี่ก็อยู่หน้าถ้ำน้ำแข็งเลยนะครับ ตัวอื่นนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ นี่มีสามตัวนี้แหละสำหรับมีดนะครับ มาต่อมาเรามาต่อที่ดาวกระจายนะครับ ตัวที่ drop เนี่ยก็จะเทนงู รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวที่ อยู่ลึกหรือเปล่าเทนงูเนี่ย เทนงูนี่เกิดที่ อามัสึ dungeon นะครับ ชั้นสามกันเลยทีเดียวเชียว ดาวกระจาย Crimson นี่รู้สึกว่าจะ หา drop ยากนะครับ เพราะว่า <laughs> ไปลึกหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับดาวกระจายนี้ มาแล้วเรามาต่อที่กาต้า Crimson นะครับสองรูน่าจะเป็น อีกหนึ่ง item ยอดฮิตของอาวุธ Crimson นะครับ ที่ขายดิบขายดี อ่าแล้วตัวที่ drop เนี่ยก็คือ Injustice ของเรานั่นเองนะครับ การ์ดเทมอาจจะแตกอีกครั้งก็ได้ ถ้าอาวุธ Crimson มานะครับไปล่ากาต้ากันนะครับ เรียกได้ว่า Injustice อาจจะเกิดตายตายเกิดตายเกิดอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่คุกชั้นสองนั่นเองนะครับสำหรับ Injustice ของเรา ต่อมานะครับเป็นสนับมือนะครับ ที่ไม่รู้จะมีใครใช้หรือเปล่านะ <laughs> ตัว drop ที่แนะนำเลยก็เนี่ยก็มีนะครับ Buddy Butterfly นะครับ แล้วจากัวนี่อยู่ map ไหนไม่รู้ไม่แน่ใจดูก่อน Basilisk Field นะครับห้าสิบห้าตัว ก็น่าจะพอได้นะครับจากัว แต่ไปยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ Basilisk Field เนี่ยไม่เคยไปเหมือนกันครับ แล้วก็มี Buddy Butterfly นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ไปไม่ยากเท่าไหร่มี สนับ drop นะครับ เกิดที่กังริว dungeon นะครับ ชั้นหนึ่งและชั้นสอง สามารถนั่งเรือไปได้เลยกังริว ต่อมานะครับเป็นหอกสองมือของเรานะครับ Crimson Lance เรียกได้ว่า Attack นี่แรงอยู่นะครับสำหรับหอกสองมือ แล้วก็ drop จาก เออนี่นะครับโอดุก ฮูก ฮูกฟ้านะครับ เรียกได้ว่าฮูกฟ้านี่ อาจจะมีความสำคัญมากกว่าฮูกแดงขึ้นมาก็ได้นะครับ แถมมี Crimson Staff อีกนะฮะ โอ้ drop สอง Crimson เลยอะฮูกฟ้า แล้วก็อนาคอนดาก็ได้นะครับ งูมันจะอยู่แถวแถว map ลาเชลนะครับ ใกล้ๆลิงหิน ใกล้ๆทางจากเมืองลาเชลแล้วก็ทางเป็นทางเดินผ่านไปถึงดันไอซ์นะครับ ดันน้ำแข็งนะครับ อ่า drop หอกเหมือนกัน Crimson Lance หอกสองมือนะครับ มาแล้วเรามาต่อที่ Crimson Mace นะครับ เป็นกระบองของเรา ก็จะ drop ที่ เปิดติดนะครับ มังกรเขียวของเราเป็นที่ที่คุ้นเคยเป็นอย่างมาก นี่กรเขียวเลเวลเจ็ดสิบเอ็ด ที่เราสามารถไปได้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่ก็จะมี Crimson Mace drop นะครับ ก็จะอยู่กิฟเฟนนั่นเอง map กิฟเฟนแล้วก็เดินออก ซ้ายสองขึ้นหนึ่งนะครับสำหรับมังกรเขียว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ drop กระบอง Crimson เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไปยากกว่านิดหนึ่งนั่นก็คือเต่านะครับ เต่าดินนั่นเอง drop กระบอง Crimson เหมือนกันนะครับ โอกาส drop ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกมันจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆอาวุธเลยนะครับ อาวุธ Crimson เนี่ย มาต่อมาเป็นปืนนะครับ นี่ ปืนนี่ก็จะ drop ที่ เมทัลลิงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือโฮเดนนะครับ ก็จะอยู่แถว map จูโน่นั่นเองนะครับ โฮเดนก็จะเป็นตัวตัวนี้เลย อยู่ map เดียวกับเมทัลลิงเลยนะครับ อ่า drop ปืน Crimson ใครอยากได้ปืนมาใช้ก็ได้นะครับ แต่ปืนเนี่ยจะเป็นปืนชนิดแบบรีวอลเวอร์นะครับ จะเป็น ปืนพกอะ ชนิดปืนพกนะครับ ต่อมานะครับเป็น Katar มือเดียวนะครับ Crimson Rod อ่า drop จากบาโทลี่นะครับ นั่นก็คือแม่มดของเรานั่นเอง แหล่งที่ <laughs> ชายชุดแดงของเราชอบไปกันนะครับ บาโทลี่แม่มดก็จะอยู่ในดันนากานะครับ ต้องใช้กุญแจลงด้วย แต่รู้สึกว่าชายชุดแดงจะเยอะอาจจะ <laughs> อาจจะมี drop เยอะก็ได้นะครับ อาจจะมีขายเยอะก็ได้นะครับ นี่ Clock Tower นะครับ ดันนากาชั้นนี้ ที่เป็นที่แนะนำนะครับ ชั้นนี้ เอฟ สี่ บี เอฟ สี่ บี สี่ เอฟ อ่า ต่อมานะครับเป็นดาบ Crimson Saber ดาบมือเดียวนะครับ อันนี้ ก็จะ drop จากพาสน่าเลยนะ เรียกได้ว่าพาซาน่านี่มีสอง crimson เหมือนกันนะครับ ทั้ง ดาบมือเดียวแล้วก็มีดนะครับ ที่ drop พาซาน่านี่อาจจะเป็นตัวฮิตก็เป็นได้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะไปหาดาบมือเดียว แล้วก็ได้มีดแถมๆมาด้วย มาแล้วต่อมานะครับก็จะเป็น หอกมือเดียวนะครับ Crimson Spear บอกแล้วมันมีทุกชนิดของอาวุธเลยนะครับ ก็จะมี drop จาก Stem Stem Worm นะครับ ตัวอะไรเนี่ย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือนากานะครับ Stem Worm อ๋อ ตัวนี้นี่เองนะครับ มันก็จะเป็น แผนที่ที่ ไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่ <laughs> ไลฮาเซนฟิลนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีตัวอื่นๆด้วยอย่างเช่นไอตัวลมที่มันตี ไวๆ เดินไวๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าแนะนำก็เนี่ยนากาดีกว่านะครับ drop ศูนย์จุด ห้า เหมือนกันนะครับ นากา แล้วก็เป็นแหล่งเดิน quest ป้ายอีเดนด้วยนะครับ อาจจะ drop มาเรื่อยๆ ขาย อาจจะมีคนขายเรื่อยๆนะครับ สำหรับหอกมือเดียวนี้ มาต่อมาเป็น Crimson Staff นะครับ นั่นก็คือคาถาสองมือนั่นเอง แรงอยู่นะ อันเนี้ย แล้วก็ตัว drop นะครับ ก็จะมี เมื่อกี้เลยฮูกฟ้านะครับ นี่ ฮูกฟ้าเนี่ย drop คาถานะครับ แถม drop Crimson Lance ด้วยเป็นหอกนะครับ หอกสองมือ อ่า เรียกได้ว่าตัวเดียวได้สอง ได้ถึงสองนะครับ ล่าหนึ่งได้ถึงสองกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะ drop Crimson Staff ได้ก็คือ Giant Hornet นะครับ ก็จะเกิดในดันเขาเรียกว่าดันกิลนะครับ ดันกิลที่ที่ไหนวะ เออรู้สึกจะเป็น นากาหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ หรือกิฟเฟนหรือที่ไหนสักที่นะครับ ดันกิล <laughs> สักดันหนึ่งนะครับจำดันไม่ได้ ขออภัยนะครับ รู้สึกจะเป็นดันนากานะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ก็จะมีแบบเยอะเหมือนกันนะครับจำนวนในดัน แล้วก็ drop คาถาด้วย Crimson Staff แล้วก็มันจะเป็นแหล่งเก็บเลเวลที่ดีนะครับ ก็คนก็ไปเยอะอาจจะ drop มาขายกันเยอะเหมือนกันนะครับคาถานี้ ต่อมานะครับเป็น Crimson Two Hand Axe ขวานสองมือของเรานะ สถานที่ drop เลยเนี่ยก็จะมี Kobold นะครับ Kobold นี่ตัวตัวไหนปะเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็น Kobold ตัวไหนนะครับ แล้วอีกอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นวัวแดงนะครับอ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะมีอีกนะครับ ขวานนี่เรียกได้ว่า drop หลายที่ วัวแดงก็ drop นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็ drop วัว Nightmare Pyramid นะครับ drop ขวาน crimson เหมือนกัน นี่ เป็นแหล่งเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็ได้ขวาน crimson มาขายด้วย Kobold นี่ก็จะเป็นตัวกระบองหนามนะครับ เป็นตัวกระบองหนามที่จะ drop ขวาน crimson นะครับทำไมถึงไม่เป็นตัวขวานล่ะฮึ drop ขวานนะ <laughs> แล้วก็อีกตัวก็คือวัวแดงนะครับที่บอกไปเมื่อกี้ ก็เป็นแหล่งเดิน quest อีเดนอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับวัวแดงนี่ อ่า ต่อมาก็เป็น ดาบนะครับ ดาบสองมือ Crimson Two Hand Sword แน่ ตัวที่ drop เลยเนี่ยก็จะมียักษ์นะครับ เจ้าตัวยักษ์แต่ว่าจะไปยากยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ที่ drop ดีๆเลยเนี่ยก็จะมี ม้าดำนะครับ ม้าดำ ดีหรือเปล่า <laughs> drop ดีหรือเปล่า ม้าดำก็หายากนะครับ แล้วก็ Sword Master อย่างนั้นเหรอ Sword Master ตัวอะไรวะ Sword Guardian นั่นเองนะครับ โอ้โห ดาบ ดาบสองมือทำไมมัน drop ยากจังเลยนะ drop จากม้าดำเลยนะครับ ดาบสองมือ แล้วก็มีตัวอะไรอีก ที่จะสามารถ drop ได้ Dark Illusion นะครับ แล้วก็ยักษ์เนี่ย <laughs> มียักษ์นะครับที่จะไปหาได้นะครับ แบบง่ายๆ มันก็จะอยู่ในดันอโยธยานะครับ ชั้นเรียกได้ว่าชั้นสามก็เลยทีเดียวเชียวละมั้งเนี่ย อ่า ดันอโยธยาชั้น ชั้นสองนะครับ เออ ใช่ ลงไปนะครับ ก็คือชั้นลึกสุดนั่นแหละครับ ดันอโยธยา แถมต้องทำ quest เข้าด้วยนะครับ <laughs> คราวนี้ warp อโยธยาอาจจะขายดีก็ได้ การไปหา crimson สองมือนะครับ รู้สึกว่ายักษ์นี่จะ มีจำนวนเยอะกว่าแล้วก็ง่ายกว่า ม้าดำนะครับ ทำไมดาบสองมือมันถึงหายากกว่าอื่นๆ คนอื่นๆเขา ต่อมานะครับ เป็นไวโอลิน crimson ที่ไม่รู้จะมีใครใช้หรือเปล่านะครับ ก็ drop จาก ที่จะมีเยอะๆเลยเนี่ย ก็จะมี ไอ้นี่ครับ ไวโอลี่ที่ กิฟเนียนะครับ อ่า ที่จะไปกันกิฟเนีย ตัวนี้แหละครับ ที่ แหล่งที่รีเบลเข้าไปบินกันได้ ตัวอื่นๆก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ Evil Nymph นี่ก็รู้สึกว่า หายากใช่ไหม มิยาบิดอลอะไรอย่างงี้หายากนะครับ ไอตัวพวกนี้ เอ้ย มิยาบิดอลอาจจะหาไม่ยากนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าไวโอลินก็ไม่ค่อยจะมีใครใช้อ่ะ ก็เนี่ยแหละครับ จากตัวนี้แหละครับ ถ้าจะไปหาก็จะจากเนี่ยแหละดีสุดแล้วกิฟเฟเนียนะครับ ไวโอลี่วิโอลี่ ต่อมาก็เป็นแส้นะครับ ที่ไม่รู้จะมีใครใช้อีกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้อันนี้ drop จาก Evil Nymph กันเลยทีเดียวเทียวตัวเมื่อกี้ แล้ว Hermit Plant นี่คือตัวอะไรนะครับ เออ มัน spawn ที่ไหนแล้วเนี่ย ตัวอะไรไม่คุ้นเลยเนี่ย กังริว dungeon ชั้นสามนะครับ spawn แค่ยี่สิบตัว ก็เรียกได้ว่าถ้าใครจะหาแส้นี่ก็ <laughs> ลำบากกันนิดนึงเหมือนกันนะครับ อันนี้ spawn ที่ไหน ห้าสิบตัวกังริวดันชั้นสาม อ๋อ ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ เออ ได้พอได้พอได้ มาสรุปเลยนะครับ ก็อาวุธ Crimson เนี่ยที่เขาจะมีแบบคนใช้แบบฮิตๆเลยกันนะครับ ก็น่าจะมีมีดนะครับ มีดเนี่ยใช้ได้หลายอาชีพนะครับ บวกทั้ง Attack แล้วก็ M Attack ด้วย แล้วก็มี Katar นะครับที่จะเป็นยอดฮิตอาวุธสุดแรงอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ Assassin แล้วก็จะมีหอกนะครับ หอกมือเดียวนี่ไม่แน่ใจว่าพวก Paladin เขาจะใช้กันหรือเปล่านะครับ Crimson Mace นี่ก็น่าจะมีพอมีบ้างนะครับสำหรับชูล่านิดหน่อย แล้วก็ดาบมือเดียวไม่ค่อยนะ อ่า แล้วก็ Crimson Staff นะครับ Crimson Staff ก็แรงใช้ได้อยู่ อาจจะเป็นแบบเอามาขายสำหรับคนงบน้อยซื้อไปนะครับ แล้วก็ Crimson Two-Hand Axe เนี่ยก็ถือว่าเป็นขวานที่ Attack แรงอยู่นะครับ ใช้ได้หามาขายได้นะครับ แล้วก็ Crimson ดาบสองมือเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าหามาขายก็น่าจะมีคนใช้นะครับ มัน Knight ก็น่าจะใช้กันเยอะอยู่ แล้วก็มันหายากนะครับ <laughs> ว่าจะลงไปยักษ์นี่ก็ลงยากนะครับ หรือว่าจะลงไป หรือว่าจะไปหาที่ม้าดำนี่ก็ไอ้นี่เหลือเกิน มอนน้อยเหลือเกินนะครับ ม้าดำนะครับ ที่จะขายดีๆนี่ก็คงจะมีมีด มี Katar นะครับ แล้วก็จะมีขวานกับดาบสองมือเนี่ยแหละครับ สี่ชิ้น อื่นๆนี่ก็พอถูถ่ายไปครับ แล้วก็ธาตุส่วนมากที่เขาจะใช้กันนะครับ ก็จะมีธาตุแสงนะครับ ที่เป็นที่ยอดฮิตกันเลยนะครับ แล้วก็ไร้ธาตุนะครับ อ่า ก็จะเป็นสองธาตุนี้นะครับ แล้วก็ธาตุไฟก็มีใช้ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็อาจจะเล็งๆไว้เหมือนกันนะครับสำหรับ Crimson สองมือดาบสองมือธาตุไฟเนี่ย เอาไปใส่กับตัว Knight นี่ก็ใช้ได้นะครับ เป็นออก ไอ บี แรงขึ้นโดยไม่ต้องเคลือบดาบนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวอาวุธ Crimson นี้ ก็ใครอยากจะหามาใช้ก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ ว่าเราจะไปหาอาวุธอะไรแล้วก็จะไปที่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็เล็งๆไว้อยู่อาจจะไปทำ quest อยุธยานะครับ เข้าไปหาในยักษ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลเวลมันเจ็ดสิบกว่านี่หว่ายักษ์เนี่ย เราเลเวลเป็นร้อยแล้วอะเอาละครับ ถ้าใครชอบนี่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือมีไลฟ์เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม